อ่าพี่คุณสวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรเคสสวัสดีค่ะ อ้าว วันนี้ เรามา ไหว้พระขอพรพระเจ้าทันใจที่
ตัวแขวน
พระธาตุดอยคำครับ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขาย
นี่ อ่า เดี๋ยวเราไปแลกกันนี่ มาแลวิว มาแลวิวก่อน
ได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้น
นี่พี่คุณมาแลวิวนี่ โอ้โห นี่ครับ นี่วิวเชียงใหม่
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราพระชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
อืม
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
นี่ต้นเป็นคนปีนอยู่นี่
เราประสบความ
เห็นอะไรอ่ะหนุ่ยปีนแร่อะไรอ่ะ
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจข้าพเจ้าให้สำเร็จได้
ฮะ นี่มาไหว้ขอพรพระเท้าทันใจครับ
จงสิ่งที่ปรารถนาได้สม
นี่หนูส่วนปอกปอกกับอยู่ตรงนู้น ฮะ นี่ นี่ อ่า อืม อ่าหนังชิงชาเลย น้องเข้มมาเนอะใส่ชุดจีนเลยน้องเข้ม
เมื่อเรานำดอกมะลิ
หลังจากเรามาแลลานชมวิวก่อน นี่เรากำลังเข้าไปข้างในวัดครับ
และบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
นี่ นี่โบสถ์นี่
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุ
นี่ นี่ ตรงนี้ที่องค์หลวงพ่อทันใจอยู่ครับมาขอพรครับนี่
สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ขอพรถ้าสำเร็จก็แก้บนโดยมะลินะ นี่ เขาจะมีคาถาให้แลอยู่
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
ไป
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยค
นี่ พี่คุณ มีลูกนิมิตด้วยนะ นี่พี่คุณเคยเห็นลูกนิมิตไหมอ่ะ นี่เขาเรียกว่าลูกนิมิตครับ
ำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เหรียญอะไรเหรอ อ๋อ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
นี่ นี่พระธาตุอยู่นี่ใช่ไหมอ่ะ นี่คือองค์พระธาตุดอยคำครับ
เราจะให้ท่านปฏิบัติก็บอกท่านคงตนเอง
นี่ นี่
การแก้บนก็ เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
ยังไง
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
นี่ครับ นี่
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับ
นี่คือทางขึ้นพระธาตุดอยคำครับ
แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอย่างไรขออะไรก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไปขอบารมี
ตรงนี้
นี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
สวยครับตรงนี้เป็นช้างสององค์เลย
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ฟันนี่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่พระพุทธรูปหลวงพ่อพูดได้ครับนี่
จบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
ตรงโน้นจะมีโพนนะครับ
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
ตรงนี้มีพญา วานอนด้วย
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำ